จริงๆแล้วนะครับท่าน ผมคิดว่าสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานั้นผมคิดว่าจะไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ แล้วนะครับ ในเวลานี้ในรัฐบาลนี้ด้วยซ้ำ จริงๆมันน่าจะปลดปล่อยจากรัฐบาลยุคเก่าๆด้วยนะที่ผ่านมาตั้งตั้งนานนมนานมาแล้ว ผมต้องขอขอบคุณท่านกมลศักดิ์อิวาเนาะ นะครับ ที่ท่านมานั่งเป็นประธาน เรื่องนี้แล้วก็ตั้งคณะอนุกรรมการซึ่ง มีพี่ใหญ่ของผมท่านวิยาแก้วพระใด ท่านชวลิต มาช่วยแล้วก็ผมก็นั่งฟังไปเรื่อยๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็อ่านอยู่ตรงนี้อดที่จะพูดไม่ได้ครับท่านประธานครับ กระบวนการนี้นี่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย หลายๆท่านก็ถือว่าพูดถึงประวัติศาสตร์ก็ประวัติศาสตร์เป็นบ่อเกิดแห่งปัจจุบันนะครับ ถ้าเราไม่พูดลูกหลานของเรานะวันนี้มันจะไปรู้เรื่องอะไรว่าเหตุการณ์การต่อสู้ในทางการเมืองของเรามาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ประเทศรอบบ้านเราเนี่ยมันแตกสลายขาดมันเป็นยังไงของเราเนี่ยยังยังอยู่เป็นประเทศไทยของเราได้นี่มาถึงความสมัครสมานสามัคคีจนมาถึงตั้งตั้งรัฐบาลด้วยกันเนี่ย ผสมผสานกันอยู่ทุกวันนี้ และการรายงานฉบับนี้ผมนั่งอ่านกับท่านคุณหมอเชิดชัยนะณเดี๋ยวนี้ผมว่าเป็นการรายงานที่ดีลงรายละเอียดเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกัน ผมอยากจะขอกราบเรียนว่าเราควรที่จะเอาความจริงมาพูดกันทั้งหมด รัฐบาล ชุดก่อนๆตามรายงานมาก็ได้มีการเสนอให้หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นท่านพลเอกเปรมติสูรานนท์ท่าน พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์และหยุดอยู่ในตรงนี้ท่านทุกท่านก็ทราบดีเลยอยู่แล้ว แต่มันก็ยังหลงเหลือกันอยู่ ผมคุยกับท่าน สหายสหายสอนชัย บอกพี่ยังมีหลงเหลืออีกอยู่เหรือมีก็ลูกหลานของเขาไง เมื่อก่อนนั้นนี่พ่อแม่เขาตาย นะครับปู่ย่าตายายเขาตายมันก็เหลือลูกหลานเขา ทำมาหากินอยู่ชายป่า เพราะฉะนั้นจนถึงขณะนี้มันก็ต้องต้องต้องมีหลงเหลือนะครับแต่เราต้องเอาความจริงมาพูด สิ่งที่ความจริงมาพูดก็คือว่าลูกหลานของเขาจริงๆหรือไม่ และในขณะเดียวกันอย่ามีนายหน้าค้า ค้าความคอมมิวนิสต์ นะครับหรือนายหน้าค้าความจน อย่ามีเด็ดขาด หน่วยงานต่างๆต้องรู้ ว่าใคร เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือลูกหลานของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น เราก้าวข้ามในการต่อสู้มาจนถึงขณะนี้จนถึงณวันนี้ นะครับก็คือความหมายว่าอย่างไรก็แล้วแต่ งบประมาณปีหนึ่งเราอ่ะ ก็หลายล้านล้านบาทที่เราพิจารณางบประมาณไป แล้วผมมาเปิดเห็นสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งประกาศ หกสิบหกทับสองสาม ก่อนหน้านั้นนี่นะครับการที่จะ ต่อสู้เจตนาดีของท่าน ผู้นำในขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นะครับซึ่งท่านก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วท่านก็ได้ทำคุณูปการให้กับพี่น้อง ประชาชนคนไทย หลายๆท่านคุณหมอก็บอกว่าท่านธีรชัยเป็นเป็นสหายไหมไม่ครับผมมีแต่เสี่ยว ผมมีแต่เพื่อน เข้าไปผมก็ต้องออกกลับมาเรียนครับ ผมก็เลยไม่ได้เป็นสหายกับเขาครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้แหละผมก็ได้รู้ว่าความจริงมันคืออะไร แถวบ้านผมเนี่ยจังหวัดอุดรธานี อำเภอน้ำสวมนายูง เมื่อก่อนนั้นทุกจังหวัดมี ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็น ผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์ ก็มันต่อสู้กับพวกเผด็จการไง เผด็จการก็คือผู้นำคือทหารไงครับ ผู้นำคือทหารแต่มาหลอกลวงพี่น้องประชาชนว่าเป็นประชาธิปไตยไงครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นน่ะหลอกลวงหรือเปล่าแต่อาจจะเจตนาดีก็ได้ หลอกลวงว่าเออออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนช่วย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 ไป ผมยังเห็นว่าเมื่อปีสองห้าสองหกนี่นะ โยมพระชัยวานยังยิงหัวตำรวจตายไปหกศพครับ เพราะบางส่วนก็ยังไม่ได้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ พี่น้องประชาชนที่อยู่เขตติดต่อกันอำเภอชัยวานอำเภอ บ้านดุงอำเภอหนองหานวาริชภูมิแถวแถวนี้นะครับท่านเคยดูหนังไฟเย็นไหมครับท่านประธานคงจะยังไม่เกิดครับตอนนั้นครับ ไฟเย็นเนี่ยก็คือเป็นเสรีภาพกับคอมมิวนิสต์คำว่าเสรีภาพก็คือฝั่งทางนี้แหละฝั่งเสรีนี่แหละแต่ปกครองโดยระบบเผด็จการกดหัวอยู่สมัยจอมพลถนอมกิติกจร แล้วก็กล่าวหาพี่น้องประชาชน ผมก็เคยเข้าไปครับแถวสวนสาครับ เขาบอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์จะลองไปดูที่คอมมิวนิสต์ไม่เห็นมีคอมมิวนิสต์สักตัวครับมีแต่คนครับพี่น้องครับ มีแต่พี่น้องประชาชนครับ ทำไร่ไถนาปลูกมันปลูกอ้อยเดี๋ยวนี้คอมมิวนิสต์ทั้งหลายที่เขากล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นี่นะอยู่แถวบ้านผมผมเอามาปลูกอ้อยปลูกมันหมดแล้วครับวันนี้ ผมขอกราบเรียนกับท่านนะครับว่านี่คือเพียงแต่ว่าเราศึกษาตรงนี้เพื่อที่จะเอาความ ยุติธรรมความเป็นธรรมคืนความสุขให้กับลูกหลานของเขาในขณะนั้นซึ่งได้มีข้อตกลงกันไว้แล้วถ้าตกลงกับเขาเนี่ย อย่าคืนคำก็เท่านั้นเองมันคงคงเหลือไปเยอะแหละฮะ เพราะว่า รุ่นตั้งแต่ท่านอดิศรเป็นหนุ่มท่านจตุรนต์เป็นหนุ่มอ่ะกี่ปียี่สิบเศษ เดี๋ยวนี้ทั้งสองท่านเท่าไหร่แล้วครับเกือบจะแปดสิบแล้วครับโทษทีฮะประมาณเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามแล้ว ไม่ยังไม่ถึงท่านจตุรนต์ยังน้อยกว่าท่านอดิศรครับ สมัยนั้นผมเรียนมัธยมครับตอนเข้าไปฮะ แต่เดี๋ยวนี้ผมหกสิบกว่าปีแล้วฮะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมอยากจะขอกราบเรียนว่าเราต้องมาแก้ไขปัญหาท่านศึกษาไว้ดีแล้วผมชื่นชม ถ้าท่านไม่ศึกษาผมไม่รู้เลยฮะผมนึกว่ามันไปถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมสนับสนุน และเอาเรื่องนี้เข้าไป ถ้ามันเป็นเงินเป็นทองหรือมันเป็นที่เป็นที่ดินทุกดินใครมันเป็นเจ้าภาพสักคนที่มาเป็นเจ้าภาพก็อยู่ที่จังหวัดนี้จังหวัดแต่อย่ามีคอมมิวนิสต์ปลอมก็พอครับ ขอร้องว่าอย่ามีคอมมิวนิสต์จอมปลอมหรือผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจอมปลอม หรือมีคนที่เป็นนายหน้าค้าความจนนายหน้าค้าคอม นะครับเอาคอมเอาค่าหัวคิวเขาอย่างที่ท่านชวลิตพิชัยสุดก็ต้องเอ่ยนามครับ อย่าให้มีแบบนั้นเอาความจริงมาพูดกันเอาตัวเลขมาดู แล้วมันทำไมจะทำไม่ได้ล่ะฮะ เพราะณวันนี้เราบูรณาการกันหมดแล้ว ไม่มีแบ่งฝ่ายแล้ว นอกจากในสภาของเราก็มีแค่ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นครับ ฝ่ายบริหารเรารวมกันแล้วเรานำเสนอฝ่ายสภาของเรานำเสนอเฮ้ยขอหน่อย นู่นนี่นั่นหน่อยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เอาตัวเลขออกมาเอาความจริงมาพูดกันก็เท่านั้นเองครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมครับ